ลูกสาวก็จักไปหาทางใดก่อนเอาล่ะครับ คาตาเลาะเบิ่งข้าวอยู่ ถ้าเขาพ้อก็คือสิเอิ้นอยู่ดอกครับ ป่ะๆครับ มาลุ้นเบิ่งครับ ไปเข้าไปเบิ่ง แม่นบ่ ไส โอ้ แม่นอยู่แม่นอยู่ครับแม่นอยู่ พอแล้วพอแล้ว โอ้ ลอดตาคนมาได้จั่งใด หรือเขาบ่ทันมาหาเนาะครับ ออกบานแหน่ แต่ว่าก็บานพองามๆ พี้ครับ พู้น พู้น อยู่ใต้ใบไม้ ใบไม้ปกอยู่ พู้นน่ะ เป็นก้อนเป็นก้อนอยู่บาดนี้ โอ้ คันแม่นพ้อเร็วกว่านี้จักหน่อยแม่นเนาะครับ คือสิงามดี ดอกจุ่มๆ พี้ ยาวมาทางพี้ พู้น เป็นสายไปเลย ช่วงนี้ก็อยู่ราวๆสี่โมงครึ่งเนาะครับ แดดก็พอแดงๆ เลยเฮ็ดให้คือสิเบิ่งบ่ค่อยชัดปานใดดอก เป็นสีแดงๆแหน่เนาะครับภาพ พู้นนะครับ หมู่ใหญ่เติบ พู้นอยู่ใต้ใบไม้ ถ้าแม่นเปิดขึ้นนี่ คิดว่าสิมีหลายอยู่ครับ แต่บ่ทันกล้าย่างเข้าไปย้านเหยียบมุ่นก่อนเนาะครับ เพราะว่าใบไม้มันหลาย พู้นน่ะ แต่ว่าหม้องนี้ปีกายบ่ออกเดะครับ แต่ว่าปีก่อนหลายอยู่ ปีกายมาบ่ทันคนหรือจั่งใดนี่ล่ะ พู้นน่ะ เบ้ย เป็นก้อนอยู่บาดนี้ น่ะ ใจเย็นๆถ่ายก่อนครับ ขออนุญาตใจเย็นๆถ่ายก่อนครับเพราะว่ามันสิหมดฤดูกาลแล้วเนาะครับ หลังจากเก็บหมู่นี้หมู่นี้แล้วจักสิพ้ออีกบ่พ้อนะครับปีนี้ ถ้าบ่พ้อก็คือสิเป็นปีหน้าเลยเนาะครับ เพราะมันหล้าๆแล้ว เห็ดอย่างอื่นเริ่มสิวายแหน่แล้วครับออกยากแหน่แล้วเห็ดอย่างอื่น เป็นก้อนเลย เอาเก็บแล้วบัดนี้ เสียมงัดซะก่อน จักหน่อย พอดึงขึ้นง่ายๆ แดดยามมื้อแลงนี่ก็ส่องตาแสบครับ เพราะตะเว็นอยู่ต่ำส่องระดับสายตาเลยนะครับ งัดงัดแล้วก็เก็บม่วนๆแล้วครับถอนง่ายๆ พอดินออกจากสิดินล้วนแน่เนาะครับ บ่แม่นดินเหนียวมันเลยเลยดึงง่ายแน่ ดอกขาด เดี๋ยวไปเบิ่งข้างๆก็เห็นดอกจูมก็มีอยู่ครับ บางตัวก็ดึงยากแน่อยู่ก็สิเก็บเอาเก็บเอาล่ะครับ สิพยายามบ่เว้าละพู้นงามงามงามครับงามงามมีแต่เห็ดปวกล้วนๆเลยครับ นี่ดอกตุ่มๆ มีดอกนี่ใหญ่กว่าหมู่ ขาใหญ่กว่าหมู่ นี่ หม่องดอกจุ่มๆครับงามๆ ลูกสาวก็มาเก็บอยู่แต่หม่องดอกจุ่มๆนี่ล่ะ บ่ได้ถ่ายเห็นหน้าเขาเด้อครับลูกสาวเพราะว่าเขาอายกล้อง สิ หันกล้องไปหาเขาว่าอย่าหันมาเด้อเขาว่าเขาอายกล้องคนอายกล้องนะครับ <laughs> เก็บอย่างเดียว คนขี้อาย แฮ่งค่ำแดดก็แฮ่งส่องตาแรง หันหน้าไปทางแดดพอดีครับ พี่ครับตุ่มๆ เปิดใบไม้ออกยังเหลืออยู่ครับ เหยียบมุนไปก็หลาย เพราะว่ามันใบไม้มันหลายแล้วครับใบย่าง ตื่นเต้นเฝ้า เก็บก็เลยย่างเหยียบไปบ่บ่บ่ได้เปิดหมดเนาะครับ ย้านคนมาเห็นก็พ้องกันเนาะครับ เดี๋ยวเขาสิมาญาดสิบ่ได้ถ่ายคลิปนะครับ <laughs> แต่แม่นไปพ้อ เขาพ้อก่อนก็สิบ่ญาดเขาเดะครับสิขอถ่ายแต่คลิปซื่อๆนะครับแต่ว่านี่มาพ้อก่อนแล้วก็ ให้เก็บนำซะเถาะเนาะครับ ม่วนแล้วครับเก็บเห็ดมื้อนี้ พ้อหมู่ใหญ่เติบ นะครับซุปีซุปีก็พ้อบ่ต่ำกว่า สองร้อยแปดสิบดอกแล้วครับ สุดทิพย์สุเทียนะครับ ตัว เที่ยวนี้คาดว่าสิ สามร้อยขึ้นสามร้อยต้นๆอยู่นะครับสามร้อยขึ้นอยู่นะครับ นับคร่าวๆมึงนะ ดอกใบไม้ปก บ่เห็นนะครับ บ่ทันได้เปิดเบิ่งหมด เอาครับบาดนี้ คือสิพอสิแล้วแล้วเนาะครับ เพียลูกสาว นี่แหละครับผลงานมื้อนี้ครับ เก็บออกจากตาท่านหมด ครับก็ขอฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แนะนำเลยเด้อครับสำหรับ มันผู้ชมผู้ใหม่นะครับที่ว่าท่านได้กดติดตามนะครับก็ขอฝากช่องนำเลยเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับ พ้อกันคลิปใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ